มีดีที่ KU CSC
ค่ะ สวัสดีค่ะ นัทนะคะ นางสาวณัฐมนต์ไพศรีขาว กำลังศึกษาอยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ สาขาอนามัยชุมชน ชั้นปีที่สี่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรอยค่ะ นางสาวนุไรฮันดาโอะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอนามัยชุมชน ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับมังครับ สุไลมาน ดอเลาะตาเฮ นิสิตสาขาอนามัยชุมชน คณะสาธารณสุขศาสตร์ ชั้นปีที่สามครับ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็คือมาจากปัญหาที่ตัวเองนะคะพบเจอในก่อนที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะ ทั้งในกับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะค่ะ ก็คือจะต้องไปหาหมอเพื่อที่จะรักษาตัวเองให้หาย บางโรคที่เป็นก็สามารถที่จะรักษาหายได้ แต่ว่าถ้าบางโรคอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะไม่สามารถที่จะรักษาหายต้องไปหาหมอเป็นประจำต้องหาหมอตลอดเวลาค่ะ จึงทำให้เราเกิดปัญหากับตัวเองว่าแล้วมันมีอะไรอะคะที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยค่ะให้เขาแบบไม่ป่วย ก็เลยทำให้เราเนี่ยนำปัญหาที่ได้อะค่ะไปปรึกษากับครูที่เป็นครูแนะแนวที่โรงเรียนนะคะเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์นะสาขานี้นะเราก็เลยเลือกเรียนที่เลือกที่จะเรียนคณะนี้อะค่ะแล้วก็สาขานี้ค่ะ
ที่เลือกเรียนสาขานี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นชอบเป็นคนที่ชอบเรียนสายสุขภาพอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ ตัวพี่เองก็อยู่จังหวัดนราธิวาส เลือกมาเรียนที่นี่ที่มอเกษตร มอเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ เพราะว่าอยากมาหาประสบการณ์ เพราะว่าเชื่อว่าการที่เรามาเรียนไกลบ้านเนี่ย เราจะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ แล้วก็จะทำให้เราโตยิ่งขึ้นค่ะ
อ่าครับสำหรับพี่นะครับพี่ก็เป็นคนช่วงมัธยมเนี่ยเป็นคนชอบด้านสายสุขภาพเหมือนกันนะครับก็ คิดว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงของมัธยมปลายนะครับก็มองปัญหาในชุมชนนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะวัยผู้ใหญ่เนี่ย จะมีปัญหาของการเกิดโรคตามมาภายหลังนะครับก็ คิดไปคิดมานะครับคิดว่าปัญหาสุขภาพในชุมชนของเราเนี่ยตั้งแต่ด่านแรกเลยที่ยังไม่แข็งแรงนะครับก็คือการป้องเกิดป้องกันและการส่งเสริมสุขภาพนะครับก็ที่เลือกเรียนสาขานี้นะครับเพราะว่าสาขานี้เนี่ยเป็นสาขาที่สอนนะครับ ศาสตร์ของการส่งเสริมและป้องกันสุขภาพนะครับก็เลยอยากจะเรียนแล้วก็นำความรู้นะครับไปพัฒนาชุมชนนะครับเพื่อให้ คนในชุมชนเนี่ยเกิด มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้านะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่นะคะสี่ปีที่เรียนมาค่ะก็คือเหมือนได้ตอบปัญหากับตัวเองที่เจอในก่อนที่จะเข้ามหาลัยว่า คณะนี้เขาจะเรียนในเรื่องของการวางแผนที่จะทำให้คนหนึ่งไม่ป่วยอะค่ะทั้งการส่งเสริมการป้องกันการควบคุมโรคต่างๆยังรวมไปถึงการดูแลปลายทางก็คือการฟื้นฟูผู้ป่วยอะค่ะทั้งผู้ป่วยพิการผู้ป่วยติดเตียงต่างๆเหมือนเป็นประตูด่านแรกของสุขภาพของมนุษย์เลยค่ะ
ค่ะส่วนตัวหนูเองก็ ยังเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะก็ยังไม่ได้เจออะไรมากมายแต่ว่าเชื่อว่า วันข้างหน้าก็จะเจอเหมือนพี่ปีสี่เหมือนกันค่ะค่ะ
อ่าครับสำหรับผมนะครับก็สามปีที่เรียนมานะครับก็หลักๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมและป้องกันสุขภาพนะครับอีกทั้งยังเรียนในการบริหารนะครับสาธารณสุขนะครับแล้วก็ยังมีวิชาของการปฐมพยาบาลนะครับเบื้องต้นเสริมเข้ามาครับผม
ในความรู้สึกของพี่นะคะก็คือการเรียนที่ในสิ่งที่เราชอบอะค่ะก็คือมันจะไม่ได้ยากเลยแต่ในภาพรวมของคณะสาธารณสุขศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะก็คือจะเรียนเหมือนครอบครัวค่ะถ้าหากว่าไม่รู้น้องสามารถถามพี่ได้ พี่ก็สามารถที่จะไปขอคำปรึกษาจากอาจารย์ต่างๆได้อะค่ะก็คือเหมือนการอยู่เป็นครอบครัวค่ะต่างคนต่างช่วยเหลือกันทำให้การเรียนเนี่ยไม่ค่อยยากค่ะ
เอ่อสำหรับผมนะครับสามปีที่เรียนมานะครับก็ ถ้ามองว่ายากไหมก็ยากนะครับแต่ว่าอ่าด้วยตัวที่ผมชอบนะครับชอบในวิชานี้นะครับทำให้อ่าความยากเนี่ยทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับไปศึกษาด้วยตัวเองไปถามอาจารย์นะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายขึ้นครับ
จบไปนะคะก็คือที่เป็นความฝันที่อยากจะไปทำงานก็คือเป็น หมออนามัยที่ที่ทุกคนเข้าใจนะคะก็คือเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขที่อยู่ที่รพสตนะคะก็คือเพื่อที่จะ เหมือนมาด้วยปัญหาก็คือจะกลับไปแก้ไขปัญหาตัวเองที่พบอะค่ะก็คือจะกลับไปแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนจะทำยังไงให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ป่วยแล้วก็ ฟื้นฟูในส่วนของปลายทางเขาสมมติในผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะเราจะไปรักษาฟื้นฟูเขายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ่อจบไปก็อยากทำงานรพสตแถวบ้านเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราสามารถดูแลคนในครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนได้เอ่อได้อย่างทั่วถึงเหมือนกันค่ะ
อ่าครับสำหรับตัวพี่นะครับก็ที่ตั้งเป้าไว้นะครับคือพี่อยากทำงานในเทศบาลนะครับที่บ้านนะครับเพราะว่าอ่าในตำแหน่งของนักวิชาการสาธารณสุขนะครับอ่า มันเป็นสายอำนวยการนะครับก็ชอบในสายอำนวยการมากกว่าสายปฏิบัตินะครับ
มีบทบาทสำคัญมากเลยค่ะก็คืออ่าเช่นอาจารย์นะคะอาจารย์แน่นอนค่ะอาจารย์ก็คือเป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้ศาสตร์ต่างๆให้เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับเราในการศึกษาในการทำเคสจริงหรือว่าในการลงชุมชนจริงๆอย่างนี้ค่ะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ที่อยู่ในคณะอะค่ะก็คือมีความสำคัญมากเช่นกันค่ะเช่นการลงชุมชนจะต้องลงไปเป็นกรุ๊ปอะค่ะจะต้องอ่าช่วยกันในการหาข้อมูลในชุมชนต้องทำงานเป็นทีมอะค่ะ
ค่ะมีมีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้แล้วก็อาจารย์จะให้คำแนะนำให้เราแบบไปในทางที่ ที่โอเคอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เพื่อนก็เอ่อมีความสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราจะช่วยช่วยกันเรียนช่วยช่วยกันติวแล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับคิดว่าเพื่อนอาจารย์และเพื่อนเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเรียนมากนะครับอาจารย์เนี่ยจะเป็นคน อย่างคณะนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะกันเองมากนะครับก็มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับส่วนเพื่อนก็ นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับก็เวลาลงชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ที่นี่นะครับก็จะพูดภาษาอีสานกันนะครับก็เพื่อนก็จะเป็นคนคอยช่วยนะครับในการแปลในการสื่อสารต่างๆนะครับ
ค่ะอยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะที่สนใจในวิชาชีพนี้หรือว่าในคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะอยากจะเชิญชวนน้องๆมาเป็นนนทรีช่อต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆน้องๆที่ยังลังเลหรือว่ายังเลือกคณะไม่ได้นะคะพี่อยากให้น้องๆเปิดใจเรียนคณะนี้นะคะเพราะว่าคณะนี้เนี่ยให้อะไรมากกว่าที่เราคิดค่ะ
Dah, adik-adik tiga wilayah dah. Kalau nak main ngaji sini dah, kau tak ada payah mana dah sebab uh, sini ni ada ชมรมมุสลิมนะ Sini อบอุ่นนะ